ร้านค้าชุมชนพาณิชย์จังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย์ที่ ดำเนินงาน ในในโครงการประชารัฐเนี่ยนะคะ ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น เป็นความร่วมมือระหว่างเกษตรกรกลุ่มผู้ผลิต ในชุมชนนะคะ ส่วนราชการก็คือกระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ลพบุรีนะคะ แล้วก็ภาคเอกชน โครงการนี้ก็คือ ดำเนินการร่วมกันนะคะ ภาครัฐก็คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีนะคะ ภาคเอกชนก็คือ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี หนึ่งที่ลพบุรี แล้วก็ภาคประชาสังคมก็ประกอบด้วยเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการโอท็อปเกษตรอินทรีย์นะคะ เราก็เป็นคนเชื่อมโยงนะคะ โดยได้จัดเชื่อมโยงกับ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีลพบุรี ในบริเวณชั้นสองของห้างนะคะ ก็จะจัดสรรพื้นที่ให้เปล่านะคะ ก็เป็นความร่วมมือที่เขา สนับสนุนนะคะ พื้นที่ขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตร ก็ให้เป็นสถานที่จัดตั้งร้านค้าสินค้าชุมชน จำหน่ายสินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าเกษตร และผลไม้จากทุกภาคของประเทศนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดนะคะ ก็สามารถเปิดจำหน่ายได้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยก็คณะกรรมการบริหารก็มีทั้งภาคเอกชน ภาคประชาสังคมนะคะ แล้วก็ภาครัฐเป็นคน เป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงาน ร้านค้านี้ก็ถือว่าเป็นร้านค้าชุมชนประชารัฐถาวรนะคะ เพราะปกติเดิมเราก็จะไปจัดตามตลาดต่างๆนะ อันนี้ก็ขึ้นห้างนะคะ เป็นที่ขายถาวรก็จะใช้เป็นที่ระบายสินค้าได้ ก็น่าจะสร้างความเข้มแข็ง ตั้งเป้าหมายการค้าในระยะแรกก็รายได้เฉลี่ยต่อวันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะคะ หรือเฉลี่ยต่อเดือนก็ สี่แสนห้าหมื่น ถึง หกแสน บาท แล้วก็ในอนาคตก็คาดว่า น่าจะขยาย เป้าหมายการค้าได้ถึง หนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะคะ ก็ตั้งเป้าไว้สูง แต่ว่าอย่างว่านะกระทรวงพาณิชย์ชอบตั้งเป้าไว้ให้เราพยายามใช้ความพยายามกดดันตัวเองมากนะคะ ก็อันนี้ก็นับว่าเป็น ผลงานที่เป็น รูปธรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นโครงการที่ถาวรนะคะ